ขณะนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วทุกคนดูสิแสงแดดอันแผดจ้าแบบนี้ <laughs> ก็ต้องสู้แดดรดน้ำจากทุกคนค่ะจะไม่รดได้ไงดูสิดอกปีโกเนียสีชมพูสวยสดใสแบบนี้ ถ้าน้องถูกแดดนานๆโดยที่ไม่มีน้ำความชุ่มชื้นของน้องก็จะใช่ไหมน้องก็จะเหี่ยวต้องรดน้ำต้นไม้ให้น้องค่ะสายแค่ไหนก็ต้องรดนะคะนี่ปีโกเนียสีแดงฝั่งนี้อีกหนึ่งกระถางนะคะทุกคนและนู่นก็อีกหนึ่งกระถางอ้าวนั่นไม่ใช่ค่ะน้องมีบุญนะคะลงมาในสวนด้วยนะคะดูสิคะลงสวนทีไรนะคะก็จะมีลูกสามีนะคะตามมานะคะน้องสามีก็คือน้องมีทองคนนี้น้องมีทองนะคะน้องมีบุญกับน้องมีเงินนะคะน้องมีเงินสีดำมองเห็นไหมคะสีดำกับแสลมเลยทีเดียวและนี่ก็ดอกพิทูเนียสีแดงนะคะทุกคนดอกพิทูเนียสีแดงมีดอกพิทูเนียสีม่วงอีกค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะแล้วจังก็จะวางไว้นะคะปกติดอกไม้พิทูเนียเนี่ยเขาจะเป็นไม้แขวนเนาะเนี่ยค่ะยังมีลวดแขวนอยู่เลยแต่รักจังจะไม่แขวนนะคะจะตั้งน้องไว้ที่อ่าที่อะไรเอ่ยก็คือที่ตอไม้นะคะที่รักจังเป็นคนลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะคะฝั่งนี้ก็พิทูเนียสี ดอกลายนะคะสีดอกลายก็คือชมพูลายนะคะแล้วก็โน่นอีกกระถางหนึ่งนะคะก็พิทูเนียสีแดงค่ะทุกคนมองเห็นชัดไหมคะเพราะว่าแดดจะจ้านิดนึงนะคะเนี่ยร้อนแล้วรักจังเริ่มจะร้อนแล้วนะคะแต่ก็ลงมารดน้ำให้เขานะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวนะคะถ้าเขาไม่ได้ถูกรดน้ำเนาะนี่ก็คือพิทูเนียสีบานเย็นค่ะทุกคนค่ะว้าวเห็นไหมคะมีดอกไม้ในสวนเยอะแยะแบบนี้เป็นความสุขนะคะที่สามารถเติมเต็มให้กับตัวเองตอนนี้ <laughs> น้องทำร่วงนะคะเนี่ยเดี๋ยวรักจังต้องมาดูแลให้สวยว้าวทุกคนค่ะนี่คือดอกอะไรเอ่ยรู้ไหมกรีดกรีดกรีดดอกกระเทียมเถาค่ะทุกคนค่ะรักจังยังไม่ได้ลงดินเลยค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ซื้อมาเยอะนะคะแต่ก็ยังลงดินไม่ทันนะคะแต่ว่าความชอบก็คือซื้อมาก่อน <laughs> แบบว่าซื้อมาก่อนพ่อสอนไว้อ่ะใช่ซะที่ไหนล่ะแม่ <laughs> ซื้อมาก่อนนะคะเพราะว่าความชอบของเราเนาะเนี่ยค่ะ แดดร้อนแล้วตรงนี้ก็คือเป็นซุ้มทางเดินดูสิกระถงกระถางละเกะละกะเพราะอะไรน้องหมาค่ะทุกคนค่ะน้องหมาเข้ามาทำร่วงเนี่ยค่ะสองกระถางเลยรักจังก็ยังดูแลไม่ดีพอเนาะเพราะว่าอะไรน้องยังอยู่ในกระถางเล็กๆน้องก็โอ้อย่าไปดูเลยค่ะความสวยความไม่สวยไม่งามอย่าไปดูเลยนะคะดูความสวยความงามดีกว่านะคะทุกคนค่ะ ว้าวแดดร้อนแล้วค่ะรักจังรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะไม่ไหวแล้วแดดแรงมากค่ะทิ้งท้ายด้วยเนี่ยสีชมพูแล้วกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบายบายสวัสดีค่ะ ปีโกเนียสีแดงค่ะทุกคนค่ะปีโกเนียสีแดงแล้วยังมีคุณนายตื่นสายอ่าเก้าโมงแล้วคุณยังไม่ตื่นหรอคะคุณนายตื่นสายค่ะเก้าโมงแล้วค่ะตื่นตื่นตื่นกรุณาตื่นได้แล้วค่ะ